สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโกตดิวัวร์ ซึ่งตรงกับวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พณท่าน นายอลาซาน วาตารา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโกตดิวัวร์ กรุงยาโมสุโกร ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโกตดิวัวร์ ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชน และความรุ่งเรืองไพบูลย์ของสาธารณรัฐโกตดิวัวร์ พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสแก่ทหารพันดี และหน่วยงานที่สนับสนุนโครงการทหารพันดี ณ ค่ายศรีสองรักจังหวัดเลย วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันดี กรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ณ ค่ายศรีสองรักจังหวัดเลย เข้าร่วมโครงการเมื่อเดือนธันวาคม ขออภัยค่ะ เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกิจกรรมเช่น การทดลองปลูกผักพันธุ์พระราชทาน อาทิถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่ง มะเขือเทศจักรพันธ์หนึ่ง มะเขือเปราะเจ้าพระยา จิงจูฉ่าย การทดลองเลี้ยงไก่และเป็ดพันธุ์พระราชทาน กบพระราชทาน การเลี้ยงหอยขมและการปลูกไม้ผล การดำเนินงานต่างๆมีเป้าหมายเพื่อขยายผลสู่หมู่บ้านในพื้นที่ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สิบสอง อำเภอ ห้า จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และมุกดาหาร เป็นความร่วมมือและร่วมใจในการปฏิบัติงานสนองพระราชดำริให้ประชาชนปลูกพืชผักที่มีคุณภาพและปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือน หากมีผลผลิตเกินความต้องการ สามารถจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ เป็นการช่วยสร้างความมั่นคงด้านอาหารภายในประเทศอีกทางหนึ่ง ในการนี้มีพระราชดำรัสแก่ทหารพันดี และหน่วยงานที่สนับสนุนโครงการทหารพันดี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
ในสถานการณ์ นี้หรือว่าใน วิชาชีพของเรานั้น เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่า เราก็ว่ากันว่า ทหารนี่ มีหน้าที่ดูแลในความ มั่นคง ของประเทศชาติความมั่นคงนี่ก็ไม่ใช่เฉพาะความมั่นคงจาก ศัตรูที่เข้ามาทำร้ายหรือมายิงเรา เราก็ต้อง ต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดิน แต่ว่าเป็นความมั่นคงชนิดที่ว่าให้ ที่เขาเรียกกันว่า ความ มั่นคงใน ของชีวิตคือมั่นคงทางด้านเช่นมั่นคงทางอาหารมั่นคงทางสุขภาพอนามัย
พร้อมกันนี้ยังมีพระราชดำรัสถึงการตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เพื่อทรงเยี่ยมราษฎรและได้พระราชทานความช่วยเหลือในด้านต่างๆตามที่ราษฎรขอพระราชทาน
ตั้งแต่ เป็น เรียกเป็นคุณหนูจนกระทั่งต่อมาเรียกว่าคุณนายไปแล้ว ก็ ก็รู้สึกว่า ก็เป็น ได้ ความรู้สึกที่ดีแล้วกับทุกๆคนก็เลยเห็นว่าสิ่งนี้ถ้าเราเป็นรับราชการตรงนี้ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้สิ่งเหล่านี้ที่จะทำให้ เรา ปลื้มอกปลื้มใจได้ความรู้แล้วก็ สามารถที่จะดำรงชีวิตที่ดีสืบต่อไป ก็ขอให้ทุกคน หมั่นเพียร ให้ ได้ความรู้มากขึ้นแล้วก็ ให้ ผูกมิตรเป็น เพื่อนกันในระหว่างคนใน หน่วยงานด้วยกันคนนอกหน่วยงานแล้วก็ วิชาชีพต่างๆก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีผ่านพ้นอุปสรรคนานาที่ ก็ มีเข้ามาอยู่เสมอๆก็ ก็ต้อง ทำใจให้เรียกว่า เราสู้ได้แล้วก็ สามารถที่จะ มีความสุขได้ตามอัตภาพ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเพลิงศพนายจิระรัตนรัตน์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดท่าทอง พระราชทานเพลิงศพนายจิระรัตนรัตน์ถึงแก่กรรมเนื่องจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี นายจิระเกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นบุตรของนายจางกับคุณหญิงระเบียบรัตนรัตน์ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย และโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยตามลำดับ จากนั้นศึกษาต่อที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และได้รับทุนไปศึกษาต่อที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เมื่อสำเร็จการศึกษากลับมาทำงานที่บริษัทสยามเมคีจำกัดมหาชน ดำรงตำแหน่งผู้บริหารพัฒนาธุรกิจตามนโยบายเศรษฐกิจของประเทศ คือลดการนำเข้าขยายการส่งออก และใช้ทรัพยากรบุคคลไทย จนดำรงตำแหน่งประธานบริษัท ทั้งยังทำงานช่วยเหลือสังคม เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทย และสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี รวมถึงราชอาณาจักรโมร็อกโก โดยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลกิตติมศักดิ์ราชอาณาจักรโมร็อกโกประจำประเทศไทย ด้านครอบครัวสมรสกับคุณหญิงทองทิพย์รัตนรัตน์ สกุลเดิมหงส์และดารม มีบุตรสามคน องคมนตรีเปิดศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเปิดศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี และเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนายประวัตินวรัตน์รองเลขาธิการกปร.คณะที่ปรึกษาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ รวมทั้งให้เจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมกันปลูก และบำรุงรักษาต้นไม้ ทำฝายชะลอความชุ่มชื้น เป็นการสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ องคมนตรีและคณะยังไปเยี่ยมชมกิจกรรมแปลงเกษตรของนายจรูญนวลพลอย หมู่ที่สี่ ตำบลห้วยทรายเหนือ อำเภอชะอำ เดิมทำนามีเนื้อที่ เจ็ด ไร่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เข้าเป็นสมาชิกศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย ปัจจุบันมีพื้นที่ถือครอง ห้าสิบเอ็ด ไร่ แบ่งพื้นที่ทำการเกษตร เป็นแปลงปลูกไม้มีค่า บ่อเลี้ยงปลา ปลูกพืชที่ให้ผลผลิตรายวัน รายสัปดาห์และรายเดือน มีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถซื้อที่ดินเป็นของตนเองได้ และได้ส่งบุตรเรียนจนจบปริญญาตรี และเยี่ยมชมแปลงเกษตรของนายอุดร หมันมณี หมู่ที่ แปด ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ เดิมอาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม ต่อมาย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้เข้าร่วมกับโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย ตั้งแต่ก่อตั้งศูนย์ และได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินจำนวน สิบเอ็ด ไร่ ปัจจุบันทำการเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกไม้แบบผสมผสานควบคู่กับการเลี้ยงสัตว์ องคมนตรีเปิดโครงการสร้างป่ารักน้ำรักดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เปิดโครงการสร้างป่ารักน้ำรักดิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ปฏิบัติการโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์ หนองพลับกลัดหลวง มีนายสมศักดิ์เพิ่มเกษร รองเลขาธิการกปร คณะที่ปรึกษาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยองคมนตรีและคณะได้เยี่ยมชมพื้นที่ปลูกป่า สามร้อยหกสิบ ไร่ บริเวณศูนย์ปฏิบัติการโครงการโครงการมีพื้นที่ครอบคลุม สอง จังหวัดได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรี เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ขาดแคลนที่ดินทำกิน พื้นที่โครงการแบ่งเป็นสองส่วนได้แก่ พื้นที่อุดมสมบูรณ์ดินดี เหมาะแก่การเพาะปลูก จัดสรรให้ราษฎรอยู่อาศัยและทำกิน แบ่งเป็นหมู่บ้านสหกรณ์ สิบเอ็ด หมู่บ้าน และพื้นที่อุดมสมบูรณ์น้อยกว่า จัดเป็นพื้นที่สาธารณะ เช่น แหล่งน้ำ องคมนตรีและคณะยังได้รับฟังรายงานสรุปผลการดำเนินงานด้านแหล่งน้ำและสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ณ โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านป่าละอู อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน โดยกรมชลประทานมีแผนก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านป่าละอูรวม สอง ระยะ คือระยะที่ หนึ่ง แผนงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ก่อสร้างอาคารหัวงานและส่วนประกอบ โดยสำนักงานกปร.อนุมัติงบประมาณก่อสร้างอาคารสำนักงาน ถนนระบบสาธารณูปโภค ส่วนระยะที่สอง แผนงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำ จากนั้นไปเยี่ยมชมสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด เป็นสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ ป่าเด็ง ป่าละอู ปัจจุบันมีสมาชิก หกร้อยยี่สิบแปด คน ดำเนินธุรกิจหลักคือรวบรวมน้ำนมดิบกว่า เจ็ด ล้านกิโลกรัมต่อปี จากสมาชิกเลี้ยงโคโคนม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน มีโคนม สามพันสามร้อยเก้าสิบหก ตัว และมีโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นม องคมนตรีและคณะยังเยี่ยมชมแปลงเกษตรอินทรีย์ของนายสมประสงค์นาคดี หมู่ที่สอง บ้านฟ้าประทาน ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ สมาชิกสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด เดิมเป็นเกษตรกรทำการเกษตรแบบใช้สารเคมี ต่อมาประสบปัญหาหนี้สินและมีสภาพร่างกายทรุดโทรม เนื่องจากหันไปทำงานพัฒนาในโครงการชุมชนเป็นสุข ทั้งยังเป็นหมอดินประจำตำบลจากนั้นเยี่ยมชมสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด เป็นสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ ป่าเดงป่าละอู ดำเนินธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจรับฝากเงิน ธุรกิจรวบรวมผลผลิต และธุรกิจจัดสรรหาสินค้ามาจำหน่าย ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คน สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ได้ตั้งแต่วันนี้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณออนศินีและคุณภัทรชัยนะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ